เริ่มต้นผ่อนอยู่แค่ หกพัน บาทครับ สภาพโดยรวมคันนี้นะครับ ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อยากได้รถไม่ยากครับ แค่ทักเข้ามา สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับพวกเรานะครับ สมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์สาขาโคราชนะครับ วันนี้เราจะมาเสนอรถเก๋งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Suzuki Ciaz นะครับ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้จะเป็นสีขาวเลยนะครับ คันนี้เริ่มต้นผ่อนอยู่แค่ หกพัน บาทครับ เริ่มต้นขึ้นไปนะครับ ระยะการใช้งานอยู่แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับผมว่าคันนี้ใส่อะไรมาให้บ้างนะครับหนึ่งก็จะเป็นเบาะนะครับที่หุ้มมาอย่างดีเลย ตัวนี้สวยๆจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Defi ที่ติดมากับรถนะครับหนึ่งตัวนะครับ คันนี้นะครับระยะการใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วก็อยากได้อะไรเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลย ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมล้อแม็กเลยนะครับคันนี้ล้อแม็กพร้อมใส่อ่าท่อปั๊มมาด้วยนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้ชุดแต่งเพิ่มเติมอะไรตรงไหนนะครับแชทเข้ามาคุยกันได้นะครับ แล้วก็สภาพโดยรวมคันนี้นะครับ ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สียังใหม่ทุกอย่างเราเก็บให้หมดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถมือสองคุณภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจด้านล่างให้นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทรของร้านนะครับผมอยากได้รถไม่ยากครับ แค่ทักเข้ามาครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนเนาะขอบคุณครับ